ซีซั่นนี่แหละ
คนเขาดีป่ะ
โอ้ยกะคำแล้วเนาะแล้วที่ปีแล้วเดี๋ยวตอนพวกหนูไปนะ
เพราะ
แต่คนแบบไป ดีอะ ไปคือเรามากินแบบ ที่มันเบิ่งมัน
ฝนจะตกไหมเนี่ย
ไม่ตกหรอก
ไม่
แม่นใต้ฟ้าจะตัวอะไรฝนมันตก แม่เนี่ยมันแม่นหลาย
เออ
ไม่อีหลีคือจังกันแล่นไปส้นของอื่นพุ่นซะ
เอออยู่ใต้ฟ้าสิ
แง่กองดากได้หลายอุ๊ย
ครับ
ขอโทษจ้า
อีตาล
เออเคยอยู่ตาลเคยอยู่ อีตาลเคยไม่ใหญ่หมาน้อยอยู่สารคามเนาะ ไม่ใหญ่หมาน้อยจะไปเก็บคนในห้องเลย ไม่ใหญ่หมาน้อยเก็บคนในห้องไปยัง
ที่อันน่ะไปอันบ้านนั้นต้นตะแบงนั่นเด้อ
แม่น สวัสดีครับเมื่อแล้วติจ้ามาแล้วนี่แต่ให้เบิ่งเด้อบัดเด้อ บ่ได้ตัว มันมากองอยู่นี่แหมมันมากองแต่อยู่หม่องอันหมอลำนี่แหมหม่องอื่นมันบ่กองแหมคุณแหมมันบ่กองแหม มันมาขอนอยู่หม่องเวทีนี่แหม รถนายฝนตกบ่มี กำลังครับกำลังคือจังมันกำลังจะตก โอ้โหทอมีด โกโฮมทอมีดกลับบ้านเนาะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ อีหลีบ่ได้ตั๋วดิพี่น้องมันมาอยู่ไสนี่อยู่ตลาดปัดคือเก่าครับมันมาขอนได้ที่อยู่หม่องระเบียบนี่แหมนี่แหม หม่องนี่แหม แต่หม่องพุ่นมันบ่ไปแหมพุ่นแหม หม่องพุ่นคือแกล้งกลางปางอยู่บ่ตกเด้เนาะ นั่นๆลิ้นแล้วลิ้นแล้ว มาร์คอดิศรคิดถึงครับหลวงพี่ ปักตะไคร้จ้าโอ้ยปักบ่ได้ดอก ปังปังเด้อมีดโอ้ยปังปังปัวปัว ปังยังปังอัน ปังยังก่อปังอัน ปังอันปังปังปังฝนเต นายนายนายยามมื้อเว้นมันก็แดดอยู่ บ่ส่งคือดอกมีดแม่นอยู่มืดตึบอยู่คลองตัน แจ้งคักอ๋อพุ่นน่ะเบิ่งฟ้าเนี่ย กะสิตกโพดตกโพ มันก็ตกแต่อยู่หม้องนี้เนาะหม้องเนี้ย ฟ้าน่ะมันอยู่แต่หม้องนี้ บอกเอื้อยเอมอ่อนปักตะไคร้โอ้ยมีแต่สิท่วม บ่ตกดอก เชื่อได้บ่นี่บ่ตกดอกพะนะ มานแต่ฝนเนาะ กำลังใจเด้อขอบคุณครับ สวัสดี39คน สวัสดีแม่ครับ สวัสดีภาษาอังกฤษนะครับ มันเป็นตาหน่ายอีหลีเดะ มาเล่นบางพลีฝนบ่มีแล้วครับพะนะย้ายเวทีด่วนเนาะ ช่วงพายุเข้าแม่นครับ พายุใหม่เข้ามาอีกแล้ว รังสิตได้มาคือเก่าบ่จ้าบ่รู้แหมครับว่ารังสิตสิได้มาอีกบ่ มาลาดพร้าวมาขายทุเรียนฟ้าวนั่งรถมาสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะสิไปขายของซอยพอได้ค่ารถกลับบ้าน <laughs> FC ครับชอบชอบขอบคุณครับเจเจ โอ้ คือบ่บุ ระยองบ่มีฝนมื้อนี้อ๋อ ระยองบ่มีฝนก็สิ โอ๊ยจากเนี่ย มันมาขอนแต่อยู่หม้องนี้แหมหม้องระเบียบนี่แหม หม้องอื่นมันบ่ไปอะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี45คนนะครับ บ่ตกดอกจ้าแม่นบ่สู้ๆเด้อมีดครับแม่อีแม่คิดฮอดเด้อเห็นเงียบๆว่าสิถามหาอยู่
ตอแหล
แม่ทำอะไร
น้องน้ำหางเป็นจี
เอ นี่ผู้อยู่เบื้องหลังของสลิงของเรานะครับ
ก็อยู่
เป็นตลอดบ่คือดอกถ้าอันไทยอะ เบิ่งแหน่มันมาขอนแต่อยู่หม้องเฮาแหมหม้องหมอลำแหม หม้องอื่นบ่ขอนนี่แม่บ่พูดก็บ่ขอนแหมบ่ขอนแต่อยู่หม้องนี้แหมก็ยังพร้อมแล้วโจมึงซื้อมาแต่ไสน่ะ จักบาท
50 บาท
อ๋อ ตกแล้วกำลังมา สวัสดีครับ เดินไปทัวร์เรื่อยๆครับ เดินไปทัวร์เลยครับ ฝนตกบ่แม่มันกำลังมาไหมครับสวัสดีบอสของเรานะครับ สวัสดีครับแม่ ฝนมักระเบียบตัวลูกแม่นครับเอาคักปีนี้
ผลประมักแต่ระเบียบค่ะปฐมผลกลับมา
ปฐมฝนกลับมา ใจเกินร้อยฝนกลับมากมืดแห้งแท้ครับแม่นแม่นล่ะ
จังสีค่ำจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับน้องโจสวัสดีครับพี่สาว พี่ดุดน้ำเพชรสวัสดีจ้าเมียสวัสดีครับ
ปีหน้านี้แหละไม่แล้วก็สิตั้งไว้ที่ไหนโดมเหมือนเจ้าภาพ ท่านใดอยากจะอาจารย์สวัสดีได้จ้ะเด้อ
น่ะ
อ๋อ
เนาะ
เจ้าภาพคนไหนที่เทียนจ้างมารับต้องสร้างโดมนะคะเฮ็ดโดมก่อนจ้ะ
บ่อันบ่เฮ็ดออกกลางคือเต้นนี่แม่แม่ คือเต้นอันนี้แม่ กลางเต้นใหญ่แม่ให้หมอลำเข้าไปอยู่ใน
มีอยู่ได้โดมใหญ่มีอยู่
ให้เข้าไปอยู่ในนั้นเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ มื้อนี้คันตกสิไห้เลย สิกลับบ้าน ถ้าบ่อยากให้ตก
โอ้ย แปลนไปแล้วพี่
แม่นแล้ว
มันไปทางอยู่หม่องเฮาเดี๋ยวนี้
มันอยู่แต่หม่องเฮานี่แหม เต้นแข่งฝนโลด
พูดกับแจ้ง
เต้นแข่งฝนได้อยู่
ตอนนี้มันอยู่แต่ทั้งหัวเฮาอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ นี้ถ้าเป็นหนู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่านบ่ทันอย่าฟ้าวเด้อ เดี๋ยวจะหมดให้เนาะ ไล่มันไปซื่อๆ ไล่แล้วมันก็บ่ไป เป็นตาได้เล่นบ่น้อจ้ามิตร บ่คือดอกเอื้อยอะ เนี่ย
คืออยู่จ้า ถ้ามันหนี
มาเด็ดแล้ว
ท่านแม่พูดอะ หม่องพุ่น หม่องพุ่นผัดแดด หม่องนี่ผัดนี่คือ อยู่หม่อง
นี่คือหยังคะ
นี่แม่อยู่หม่องเดียวนี่แม่ นี่แม่ บ่ได้ตั๋ว เดี๋ยวจะตลอดบ่น้อคืนนี่ บ่คือดอกครับ
รอดอยู่ดอกค่ะ ถ้าแม่นเมฆก้อนนี้นี้
มาบ้าน อยากกลับบ้านแล้วโดน โดนฮอดบ้านแล้วแม่นบ่ นำเบิ่งมีทุกคลิป ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ เล่นอยู่ไสล่ะ เล่นอยู่กรุงเทพฯครับ อยู่อันตลาดปัฐวิกรณ์ แม่แล้งหลาย ฝนก็บ่ย้านดอก โอ้ บ่ได้มาลัยครูแล้วล่ะครูเอ้ย ฝนตก ครูฝากมาลัยมาให้บ่ได้แล้วล่ะ บ่ได้คล้องแล้วล่ะ เอาไปเต้นผู้เดียวเตี้ย สวัสดี 60 คนนะครับ อยากเบิ่ง บ่ได้เบิ่งศูนย์ อารมณ์เสียเนาะ สวัสดีน้องติ๊กนะครับ มาเอาแม่แล้งอยู่นี่ได้หลายค่ะเจ๊ รุ่นคัก น้องบี สวัสดีน้องบีนะครับ รุ่นคักรุ่นแน่ เก็บของเลยกลับอีสานนั่นแหละยาย สวัสดีครับยาย พี่ฝนหนีเที่ยว มื้อนี้ลูกใหม่มาเลย มันไปแล้ว ลูกใหม่มาแล้วที่บัดนี้ อันดอเหี่ยวอีหยังผัดว่าไปนี่บัดนี้ แต่ว่านางกำลังสิแกล้งมาหม่องนี้ แต่ว่าหม่องระเบียบอยู่นี่แหม ครึ้มนี่ นี่แหม กลับบ้านนี่อยู่ อยากกลับเพราะตายแล้ว พอบ่ ไปเบิ่งของก่อน มันล่มแล้ว ทำจะออกไปข้างนอกเหรอ จะไปข้างนอกเหรอ ไปไหน ไปไหนเหรอ
ตลาด
สั้น สั้นอันน่ะเทิงฟ้า
เบนกูอยากกิน เบนกูอยากกินบักม่วงแหม
นี่เด้ร้าน
หั่นล่ะ
เจ็บท้องนะคะ
เจ็บท้องบ่ ห้องน้ำมันมีอยู่บนเตียง
มีกับแม่นอยู่ เขาปิด 3 ทุ่ม
เขาก็ติดปิดไว้แท้ เอาปิดอีหลี
แต่ห้องน้ำ น้ำหม่องนี้มันบ่ไหล
เก็บจานเก็บ
เออ
เอาแดดมาเราเด่นบ่ ต้องเลยบัญชีมาเดี๋ยวกล่องมาไล่ผ่านแชทก็ได้ค่ะโอ้ สวัสดีแท้กู้ สวัสดีครับแม่เปรมสวัสดีครับงานอยู่ใส่พี่โจพยากรณ์อากาศเนี่ยตอนนี้ครึ้มๆครับแต่ว่าแดดๆแล้วก็ครึ้มๆมันแดดแต่อยู่หม้องอื่นแหมแต่ว่าหม้องระเบียบนี่แหมหม้องระเบียบนี่มันมีก้อนเมฆบังอยู่นี่แหม ไอ้โจก็ตกให้มันอยู่มันก็พูดอย่างนั้นแหละแม่ที่แรกนะมันก็จะแบบว่า เหมือนในอะไร ในพยากรณ์อากาศนะมันบอกว่าจะตก ได้ขนมปังยังไม่ได้ครับรอนะ มันก็ว่าจะตกทุ่มหนึ่งถึง2 ทุ่มใช่ไหม6 โมงถึงทุ่มหนึ่งแจกกับสอดแจก แดดออกแล้วนะเวทีระเบียบแหมออกแล้วมันก็ออกจั่งซี้ล่ะ มันก็ออกแบบนี้แหละต่อไปมันก็จะไม่ออก
บนก็สิออกแทน
เนี่ยฝนจะออกแทน
เป็นทุกมือเลย
นี่กินมะม่วงให้แต่ว่าย้านเข้าห้องน้ำ
ใช่
ท้อง
บักม่วงหน่อยข่อยเห็นอยู่ร้าน
เออชุดละ50 บาท พี่น้อยๆมันร้องเพลงม่วนอยู่เดะเนาะไอ้เตี้ยๆน่ะ
เดี๋ยว
ไอ้เตี้ยน้อยๆคนหนึ่ง มันร้องเพลงม่วนเนาะผู้น้อย
มันจะคล้ายๆเกิดนางเอกนะแม่ ว่าจะเป็นผู้ใดแม่
เดือนน่ะบ่
เออมันน่าจะเป็นมันจะเป็นพวกของโรงเรียนอันประกวดของโรงเรียน
คือพราวกับเดือน
จะคล้ายๆแบบนั้น เดี๋ยวนี้
ข้าวเดือน โอ้ยเลย ลา เอา มา หยอกโหดมาก เป็นตาตามก็มาครับผมเป็นตา เป็นตาเป็นตาบักคัก สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีน้องแบงค์ สวัสดี ภาษา อังกฤษนะครับ
เมนูอะ มาพี่ นี่ถาม
มันไปแล้วแม่
ไอ้โจทายไม่ใช่หนูแม่ถามแล้วว่ามื้อนี้คนเป็นตาจังไหนแบบว่าถามข้าวไม่ใช่หนู
เออนุชากรใช่ไหม
เออหนูซักก่อนเอา
มารายงานสิ
มาพี่
เอ้าคือว่าเป็นโสดแล้วพี่ยังตามคนอยู่สิ มันหนักว่าปาก
มีฝนนะ คิดว่า
ใส่อยู่ใส่มีหนัว
ครับ โนมารายงานฝนด้วยโน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไม่ใช่กันนะสูว่าบาปฉันให้
สวัสดีครับ สวัสดีพี่เดือนด้วยนะ
เนี่ยมีหนัว
เอาเป็นยังไงกับฝนน่ะรายงานด้วย
รายงานข่าวเนี่ย
ตกบ่
บ่ตกมื้อนี้
เอามันคือรู้
เอาฉันเบิ่งพยากรณ์แล้ว
พยากรณ์คือเมื่อคืนนั่นตีนูชากรเขาจะได้ตีนูชากร
บ่ได้เต็มกับขี่เข้ามาซื่อๆแหมหม้องหน้างานนี่แหม
บอสเสียดอกว่าผล
ไปหาตะไคร่มาค่ะพี่ปาก
มันต้องโตตรงเหนื่อยนวล
มาเด้อเขามาไม่ฮอ
โอ้ยยะหาตะไคร้มากกว่าสิปักก็
มองใดก็
เศร้าเลยนะคะ
ตั้งแต่
ห้องน้ำทางไหนวะ
อันเศร้าตกคอยตกแห้งท่วมเขาต้องเศร้าเลยบ่
ค่ะ
ห้องน้ำ
อยู่ข้างหน้าพี่
ห้องน้ำอยู่ข้างโรงเรียนนี่ติ
อันตั้งแต่คู่ทอบรถปักก็ยังตกแห้งอยู่
ร้านอาหารโอ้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 
สวัยจันปัก ฝนบ่ตกพะนะ
ได้
ระดับคู่ปากกันยังตก
อันเพิ่นบ่เคยพ้อผู้ชายเลยให้เพิ่นปัก
เพราะอะไร
เนี่ยมันยังค่อยจะค้ำฟ้าได้เพราะว่าค้ำมาโดนแล้ว
พอแต่นิ้วเจ็บ
แต่เขามาอยู่หมู่บ้านเขาก็ได้ผัวหมดแล้ว
ก็ได้หมายความว่าแบบนั้นแหมเข้าใจบ่หมายความว่าเอามาจะปักนอนเบิ่งค่ะมันเศร้ากันถึงข่อยได้ไป
<laughs>
บ่เพราะว่ายังเตี้ยอัน
เป็นตาบอโอ้ยบ่รู้
มาอยู่นี่อัน10 กว่าปีแล้วถ้าได้ผัวน้องเขาอยู่เขามาอยู่หมู่บ้านเขาก็ได้แล้วเห็นไหม
เป็นตาตกอยู่ นั่นเศร้าแดดเราเห็นบ่เมื่อเดียวแดดเมื่อเดียวเศร้าแดด
มันอ่อมเขาเลยดินี่
สวัสดีครับ32คน เนาะ
นี่กันก็ว่าบาปลูกไข่ให้
พ่อบาลูกไฟให้ปะนะ มาเอ้ยมึงเสียวย่ายไปเคี่ยวหมากบ่ละ ลามึงเสียวย่ายไปเคี่ยวหมากว่ามา
ไม่ได้มา
เมียเฒ่าบ่
อันเพิ่นว่าเจ้าของ กินเบียร์ว่าฮะแม่นหยังกอกมาว่า
สวัสดีครับสวัสดีพี่แม็กครับสวัสดีธนงเดชเลิกตีไดไอจัว
เพิ่นเขาว่าเจ้าของเนาะ ผู้หลานว่าแม่นหยังกอก
เลิกตีหนึ่งครับ เลิกตีหนึ่งสวัสดีจามีสวัสดีครับ
เลิกจักหน่อยนี่
ผู้ใด
ฮะ
ไปผูกคอตายโลดผู้ใดเครียด
เลิกจักหน่อยนี่
เลิกจักน้อยนี่ล่ะเลิก
เลิกจักหน่อยนี่
เพิ่นถามว่าเลิกติ
ได้เลิกยามใดเลิกจักน้อยนี่ล่ะ
จักน้อยนี่ล่ะเลิก
ฝนมากก็เลิก
บอกไอ้แม่นปักตะไคร้เลยจ้าโอ้ อันไอ้แม่นปักตะไคร้ท่วม
เป็นยังไงมาบ่ติด
แต่บักแม่นปักตะไคร้นั่นบอกไว้ก่อน
เอามารายงานข่าวเนี่ย ผู้ใดมาอีก
อีกรถมา รถบอกให้เขาว่าจอด
คิดฮอดครับพี่เดือนคิดถึงเล่นใจมีดมื้อนี้
ผู้ใดว่า
กรครับ ตลาดปัฐวิกรณ์
จากหัวย่างไปแบกเบียด
ตลาดปัฐวิกรกทมครับ ฮะ
ต้นขนมปังไว้เฮ้ย
โอ้ยเตี้ยโอ้ยขอบคุณมากเอาขึ้นได้หลายแท้เจ้าได้ระบอก
เออน้องเอามา
ขอบคุณขนมปังจากน้องต้นร้านสเต็ก
ต้นเทอร์โบ
ร้านสเต็กสีสันนะครับ อะไรนะแถวไหนนะแม็ก
เอากินได้ดูบัด
เออ
เมตัวเทอร์โบเลยตลกเลย
ขอบคุณมากๆครับ
ไปปี
ขนม
เปียง
ลิ้นไปอันกล้วย
ดูสิดู
ก็ไม่สู้มือ
มื้อเดียว บึดบ่ทันได้ลิ้นแต่ว่า ให้พี่เติ้ลลองเบิ่งครับให้พี่เติ้ลปักลองเบิ่งครับเพื่อฝนบ่ตกนั่นล่ะท่วม นั่นล่ะท่วม คันบ่ทันได้ลิ้นกล้วยหอกาครึมๆ ครับ
โอ้ยฮะ
ป๊าดมาแม่ใหญ่แท้ มีลูกติ
บ่ต้องว่ามันผอมลง
จอยลบออกเยอะ
เออใครลงโยงหัน90กว่าเกือบไปแตะลอยหนึ่ง
เดี๋ยวนี้นะขนาด
คือบ่มี
80กว่าเจ้าแม่
กล้วยพอเธอว่าคันบ่คือก็สิพากลับเลย ไปพัทยาบ่
เดี๋ยวอย่างมา
จากนี่ใส่เบิ่งท้องฟ้าเอาใส่เบิ่ง
นี่ล่ะฟังนี่ล่ะ
เด็กเนี่ย
ทางนั้นมีแดดมันมองระเบียบอยู่เพิ่นครึ้มเอาเนี่ยมองนี่เพิ่นครึ้ม นี่ค่อยจางออกแล้ว จางออกแต่ว่าก็บ่รู้
แพ้มาจาก
บ่มั่นใจ
เดี๋ยวนี้มันเหลือหันแค่แผล
มึงกินบ่นี่เบนขนมบ่ พากลับบ้านเถอะแม่นอยู่อยากกลับบ้านไปตั้งหลักใหม่ไปซักเสื้อผ้าสวัสดีนะครับแม่มื้อนี้ขอให้ปลอดฝนเด้อสาธุครับพี่เดือน อย่าไปซักเสื้อผ้าเนาะกล้วย สวัสดีแม่จาก สวีเดนนะครับ
ตั้งหลัก
ออสเตรเลีย เป็น
ถ้าเอามาผักเล็มนี่ดี
มาพักแรมไก่หายมาพักแรมแต่อยู่กรุงเทพ
อย่าง
มาผักเล็ม
พักแรม
พักแรมมาพักแรม3-4 มื้อแล้วพี่น้อง
ผักเล็มเราไปเล่นอยู่ร้อยเอ็ดหันแม่
พักแรม3-4มื้อแล้วต่อไปสิไปเล่นร้อยเอ็ดก็เลยมาพักแรมอยู่พี่
ให้พักแรมไก่ให้
แม่งก็เป็นยังไงบ้าง
บ่หรอกแล้วพาเขาอยู่โดนโพดแล้วเลยพาเขามาเที่ยว
พยากรณ์อากาศ
บ่เหลือ
ทางบางหน้าแจ้งแล้วจ้า
รับเชิญแน่นอนค่ะ
บางหน้าแจ้งแต่ว่าบางนี่บางแยก
มานี่มืดค่ะ
<laughs>
ฟ้าตื่มแล้วโอ้ย ฟ้ากันตื่มแล้วฟ้ายิ่ตื่มแล้ว ย่านได้กินมามารถเสียอีก <laughs> โอ้
แล่นน้ำของเนี่ย
มันเคยยายออกจะว่าเหมือนแบบสวยง่ายเพราะรักษาของจันเชียน นั่นแล้ว
ให้อ้ายท็อปปากลองเบิ่งมันจั่งสิบ่ตกพะนะ ท็อปใด
ความแขกดิ
ท็อปแขกหรือท็อปธน
ธนกรธนา
ท็อปอันนั้น
ธนกร
ชัย
นะท็อปพูดเลย
มื้อนี้ขอให้ปลอดฝนเด้อขอบคุณครับ
ทอบคู่ นี่ทอบคู่ปักมาขึ้นค่ะฝนตกค่ะ
เดี๋ยวนี้บ่สบายบ่แม่นเต
แอบซื่อๆเพราะสบายแล้วไม่ได้กินข้าวเนาะ
ซื้อดีแล้วขึ้นดี
มาตากฝนเด้
ปักตะไคร้มันไม่ได้สาบเอง
มีเป็นกระสิบากดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ จะไปแล้วล่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่ตกดอกแม่ข่อย
เดี๋ยวสิ มารายงานใหม่เด้อ
เออ
สิมารายงานใหม่
อืม